ภูเก็ตครับหาทำจริงๆซิ่งรถเปิดไซเรนจี้ท้ายรถกู้ชีพที่กำลังจะไปรับคนป่วยส่งโรงพยาบาลคือหลายคนเห็นปุ๊บเนี่ยก็งงเหมือนกันว่าทำไปทำไมอ่ะแล้วก็ตั้งคำถามบอกว่าเฮ้ยไอ้พวกรถตู้ป้ายเหลืองเนี่ยมันติดไซเรนได้ด้วยเหรอเนาะคุณผู้ชมไปดูกันครับ จงใจเลยเห็นเปล่าเนี่ยครับไอ้รถตู้คันหลังป้ายเหลืองครับ เปิดไซเรนแล้วก็พยายามจะจี้ท้ายรถกู้ชีพของมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตจุดป่าตองครับ ขณะที่รถกู้ชีพคันนี้กำลังจะขับฝ่าสายฝนไปรับคนป่วยฉุกเฉินในพื้นที่ตำบลกำมะลาอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต เพื่อจะส่งไปที่โรงพยาบาลป่าตองครับ ไอ้รถตู้คันนี้ครับอ่าบอกทะเบียนเลยแล้วกัน สามศูนย์ ห้าสี่หนึ่งหนึ่ง ขับจี้ท้ายครับมาบนถนนพระบารมีมุ่งหน้าตำบลกำมะลา แล้วก็ไม่ได้จี้ท้ายแค่ครั้งเดียวนะ อ่าถ้าครั้งเดียวยังพอเข้าใจได้ว่าเออมันเป็นความบังเอิญไม่ได้เจตนา แต่นี่ครับจี้ต้องหลายครั้งกว่าจะสลัดออกมาได้เนี่ยโอ้โห แทบแย่ครับคือรถกู้ชีพก็ไม่อยากให้ใครมาจี้ท้ายมันเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆ ใครเห็นก็มองว่านี่มันเจตนาชัดๆเลย ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้ก็สวดรถตู้ยับเลยครับ ต่อว่าบอกว่าเฮ้ย นี่กะว่าจะตามรถกู้ชีพจะได้ไปถึงที่หมายไวขึ้นใช่ไหมเนี่ย แล้วหลายคนนะครับก็พยายามจะบอกว่ามันมีเยอะนะรถตู้ติดไฟแบบนี้ในภูเก็ตอ่ะเอาอันนี้ก็ต้องฝากตำรวจในพื้นที่ด้วยนะครับโดยเฉพาะตำรวจจราจรกรมขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยฝากไปดูด้วยเพราะว่า ไอ้พวกรถตู้เหล่านี้จริงๆมันไม่มีสิทธิ์ที่จะติดเสียงไซเรนเลยนะ อ่าบางคันติดกล่องเสียงด้วยซ้ำนี่บางคนก็แซวครับบอกว่ารถฉุกเฉินมันมีป้ายเหลืองด้วยเหรอครับอ่า อีกคนนึงครับ โอ้โหอันนี้ก็ค่อนข้างจะแรงพอสมควรบอกว่าวงการรถตู้นี่ทำระยำเสียหมากันหมดเลยนะเนี่ย คือพอคันหนึ่งทำไม่ดีมันถูกเหมาไปหมดเลยไง จนกระทั่งหลังจากนั้นเพจเหยี่ยวข่าวภูเก็ตครับออกมาโพสต์คลิป คนขับรถตู้ป้ายเหลืองคนนี้ออกมาชี้แจงครับ เขาบอกว่าไม่มีเจตนาจะขับจี้ท้ายรถกู้ชีพอ้างบอกว่าจะรีบไปรับลูกค้า
สวัสดีครับเมื่อกี้ไม่ได้เจตนาหรือว่า
และก็ขอโทษสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดด้วยอ่ะลองไปฟังเสียงเขาหน่อยครับ
จะไปขับตามรถมูลนิธิอะไรนะ สวัสดีครับเมื่อกี้ไม่ได้เจตนาหรือว่า จะไปขับตามรถมูลนิธิอะไรนะก็คือผมก็เร่งรีบก็คือว่า เอเย่นเขาโทรจี้ผมพอดีลูกค้าก็ตามรถเสร็จอีกอย่างหนึ่งผมมาติดอยู่น้ำท่วมในป่าตอง ก็หลายนาที และอีกอย่างมันก็ถึงเวลารับลูกค้าด้วยด้วยด้วยครับ และทีนี้รถมูลนิธิก็ขอขึ้นผมก็ให้ขึ้นขึ้นเสร็จทีนี้ผมก็ขับตามหลังเขาไปแต่ไม่ได้เจตนาไปจี้ไปอะไรเขา นะขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
ฟังขึ้นไหมนะ
เมื่อกี้
บอกว่าจะรีบไปรับลูกค้านี่ลูกค้าโทรตามแล้ว
ตามรถมูลนิธิอะไรนะก็คือผมก็เร่งรีบก็คือว่า
ก็เลยต้องรีบขับหน่อย แล้วก็ไม่มีเจตนาที่จะไปจี้ท้ายรถกู้ชีพ
เอเย่นเขาโทรจี้ผมพอดีลูกค้าก็ตามรถ
แต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลไงเอาจริงๆนะคือในมุมของเขาก็เห็นใจว่าจะต้องรีบไปรับลูกค้านี่แหละครับแต่การทำแบบนี้มันผิดกฎหมายด้วยนะ
เสร็จอีกอย่างหนึ่งผมมาติด หลายนาที และอีกอย่างมันก็ถึงเวลารับลูกค้า
ปกติมันมีโทษไว้เลยนะครับ
ด้วยครับ
ไม่ว่าจะ ขับนำหน้ารถกู้ชีพแล้วไม่ยอมหลบให้หรือแม้กระทั่งขับจี้ท้ายเนี่ยมันมีความผิดของมันอยู่นะและความผิดร้ายแรงด้วยถ้าสมมติว่าคนป่วยที่อยู่ในรถเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตนะ
สวัสดีครับเมื่อกี้ไม่ได้เจตนา